สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนมื้อนี้บ่าวพรก็อยู่ที่หมู่บ้านหนองหงส์เมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตเนาะจะมามอบติบข้าวให้ยายอยู่บ้านหนองหงส์เนาะที่เพิ่นมื้อนั้นอยากได้ติบข้าวติบข้าวเพิ่นบ่มีใช้ก็เลยมื้อนี้มามอบติบข้าวให้เพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้อง หน่วยละห้าหมื่นกีบเนาะนี่ หรือประมาณร้อยกว่าบาทเพิ่นมื้อนั้นเพิ่นอยากได้ติบข้าวเนาะเอ้า
เอาเบิ่งว่าจุดขาวนี่เฮียนนี่
ติบข้าวของเพิ่นเก่าก็เหียนเลย <laughs> งามบ่แม่เฒ่า
เออดู หาก็มาที่ซักยามาที่เช้าพุ่นเลย
มาแต่
จักไหนนี่
ซักยาบ่
พอดีมัด พอดีมัดเช้าพัน กับถึงถึงยากินนะ
งามอยู่ละว่าติบข้าว
เออลูก ตอนหน้าเขาแห้งเขาโผ หรือเขาเหียน มื้อนี้เรากินข้าวเนี่ยก็ชอบมือไม่จะนอนตลอดเมื่อย เมื่อยแดดเนาะ
อืม
คนเฒ่าเนาะ
แม่นๆ
มามัวไปไปหาอย่างนางไปบ่ได้ข่อยว่า ไปมือนั่นนั่นให้ข่อยอ่านเอาห้าสองพันให้เจ้าก็ขายอ่านก็พันหนึ่ง <laughs> เอาห้าห่อแต่พันอย่านางเนาะ มันจะได้เงินจำไร
อือ พี่นางก็ยังหลายบ่หมู่บ้านเจ้า
มันบ่มีอันแม่กินมันแหละเล่มเอา
อ๋อ
วันละเช่นสองเช่น ของโมเผาเขาบ่ไปมื้อนี้ข่อยเมื่อยเขาว่ามันเจ้าไปแล้ว ข่อยเมื่อยเขาว่า หาก็กินข้าวมื้อนี้ได้เด้ช่องมือบ่ได้กิน
ซ้ำกันแล้วว่ากับหน่วยของเก่าเจ้าเนาะ
เออพอได้แล้วนี่
เออพอดีเนาะ
แบบนี้แหละพอดีอันนั้นใหญ่โพด
เออ อันนั้น อันนี้ก็เจ้าให้ได้นี่
แม่เฒ่าอันนี้อันนี้เป็นเงินผู้ใหญ่ใจดีทาง ทางอเมริกาเด้อ
เจ้าให้ติดเขาตัวนี้
ซื้อเอาให้
อืม
เจ้ากำลังเฮ็ดกินยังบางอย่างนี่
สิกินยังอยู่ บ่มีแนวเฮ็ดกิน
แม่นเรือนครัวอยู่
<laughs>
แม่นเฮือนครัวบ่
บ่ได้กินข้าวช่องมือสามมือบ่มีแนวกินแล้วค่อยอยู่จำบ่ได้เลยล่ะจำบ่ได้
อืม
วานนี้กินน้ำแม่แช่งวานนี้ แล้วเจ้าลูกเพอแล้วเจ้าชื่อแล้วเจ้าให้กินแล้วกินวานนี้ก็
อ๋อ
เฮ็ดทั่วจะใครทำกระเจ้า
อ๋อ
เฮ็ดซอยกระเจ้าแล้วก็เจ้าให้กินขนมกินเพอไปใช้ชื่อกินแล้วกินน้ำกระเจ้า
โดยโดย
หานเฮือนไกลกัน
นมหมดแล้วบ่
บ่หมดนั่นนะ เจ้ามือหันก็ห่มใส่อยู่นำกันนี่ ห่มกินน่ะว่าให้ได้หมู่นำกัน เจ้าขึ้นผู้นั้นกองผู้นี้กองค่อยไปกี่ทียันว่าลูกหลานขึ้นลูก
หมู่มากินนำ
เขา หมู่ไปกินน้ำเออ ก็หมดแล้ว เจ้าเมือนก็เจ้าก็หุ้มขึ้นลูก
โอหลี
อ๋อข่อยนั้นน่ะข่อยยอมข่อย
แต่กี้คือบ่เห็นเป็นจั่งซี้เนาะ
อือ
แต่กี้คือว่าบ่ได้หุ้ม เดี๋ยวนี้ข้อยเมือปั๊บแล้วเขาขึ้นมาโลด
อือกินได้กินได้ผู้นั้นก็ได้ผู้นี้ก็ได้ใครแน่เจ้ามีผู้ชื่อให้กินก็เจ้าเว้าเพิ่นข่อยหันแต่ข่อยหันไปเห็นก็เจ้าชื่อให้กินไป
โทรศัพท์
ถ้าเจ้าเว้าข่อยหัน
เออ
เจ้าว่าดีแล้วมีผู้ให้ชื่อให้กินเจ้าแต่ข่อยเว้นชื่อให้กินไปก็เจ้าเว้าแล้วผู้นั้นกองผู้นี้กองระบบหมดสิโคโลบ่มีผู้เจ้าเลยได้กินกองเดียว
คือ คืออัน มื้อนั้นบ่าวพรซื้ออันนมแลคตาซอยอันสอง สองแพ็กเนาะพี่น้องแล้วมีคนชาวบ้านมากินนำเพิ่น
เออ
เจ้าว่าเจ้าได้เรื่อยๆบ่
เออข่อยแล้วเนี่ยข่อยอกข่อยว่า
สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจบุญทางสหรัฐอเมริกาเนาะที่ส่งเงินมาให้อ่าบ่าวพรซื้อติบข้าวติบข้าวให้ยายคนนี้เนาะซึ่งก็จำนวนราคาติบข้าวก็ห้าหมื่นกีบหรือร้อยกว่าบาทเนาะพ่อแม่พี่น้อง
ดีใจบ่ได้ติบข้าวนี่
เออลูกเอ้ยจะทูแล้วข่อยบ่เคยได้จักเทื่อติดเขาเลยแต่เกิดเป็นคนผัวข่อยจนตายยังบ่ได้อันนี้เลยจะทูแล้วมาเจ้าเออ
มีแต่คนเอาให้บ่
เออก็เจ้าทิ่มในหันในหนทางแล้วข่อยเก็บเอา
มันยังดี
ก็พอได้ลงใส่บาตรคำนี้แหละ
อืม
นี่เขานี่นี่ติดเขานี่ได้ไหมกันนี่จะกินกินไหม
เอาเลย
นี่
แมงจีโป่มพี่น้อง
เออแม่นแล้ววะ
แมงจิหรีดจีนายเนาะ
เออ
แล้วเอาให้
ให้เป็นเยือง
ก็เจ้าทิ่มในหันแล้วข่อยหยิบเอา
<laughs> เป็นโอกาสหน้าเดี๋ยวสิเอาติ๊บน้อยมาให้เด้อแม่ใหญ่
มื้อนั้นน่ะบ่ได้ลงใส่บาตรข่อยลงบ่ได้ลูกตาเฒ่าข่อยบ่ได้กินเลยข่อยว่า
อืม
ข่อยวิ่นหัวลงบ่ได้หมู่ลงเชวๆข่อยลงบ่ได้นั่นแหละน้ำก็ยังบ่ได้ไปตักตักนั่นแหละข่อยว่าโอ้ยบ่ได้ลงใส่บาตรเฒ่าข่อยบ่ได้กิน
อืม
ข่อยลงบ่ได้ลูกเอ้ยลูกไผก็เพิ่นบ่ได้วน
บ่ได้สนบ่
เพิ่นบ่ได้ชนนำโต
อืม เอาเห็น เห็นแม่ใหญ่มีอยู่มีกินเด้อซะ เพิ่นบ่ได้มาเอาบ่
บ่เคยบ่ขึ้นบ่เคยขึ้นถามขึ้นหยังเห็นนั่งอยู่ก็บ่เคยเว้าบ่เคยว่า
อ๋อ
มีแต่กลายไปปุดกลายไปปุด
อืม แม่ แม่ แม่เฒ่าแม่ใหญ่ได้ของกิวของกินขึ้นมาอยู่บ่ ขึ้นมาเอาอยู่บ่
บ่เคย
บ่เคยขึ้นบ่
บ่เคย ไปชักยาข่อยบอกบังแอลูกข่อยหั่น
อืม
ไปชักยาเลยลูกข่อยเมื่อยข่อยว่าแล้วแต่ข่อยบ่มีเงินก็จะบังแอว่าบ่มีเงินข่อยเองนี่ข่อยว่า
โดย โดย
แล้วแล้วพาไปลูกเจ้านี่ มื้อนี้ค่อยลุกแน่ช่องมือช่องมือค่อยบ่ได้ลุกมีแต่นอนตลอด
อืมเมื่อยเนาะ
เมื่อย อือมื้อนี้ไคแน่
เข้ามาวันหลังก็บ่เห็นแม่ใหญ่เลยเนาะมื้อนี้ก็มื้อนี้โชคดีมื้อนี้มาพอดีอยู่เรือนเลย
<laughs>
แม่ใหญ่ก็มีความสุขอยู่บ่บัดนี้
เออลูกว่าสำบายดีอยู่นี่ลูกเอ้ยเออ
สบายดีบ่ อืมแต่กี้ยังอั่นคิดง้อโศกเศร้าเนาะเดี๋ยวนี้สบายแล้ว
เออ เออสบายเลยลูกเอ้ยอันนี้
มื้อนี้แม่ใหญ่บ่ได้ไปลิ้นบ่
บ่ได้ไปลิ้นใจเด้นอนนะขึ้นนอนแล้วขึ้นพัดนี่
อืม
โทนี่
แม่ใหญ่บ่ได้สู่ไปลิ้นเลยแน่หน่อยเนาะ
อื้อ
อืม
บ่ได้ไปแล้วนี่นี่อยู่เฮือนเองนี่จะถูเลยลูกเอ้ยมาอย่าเบิ่งข่อยให้มาเจ้ามีให้เจ้ามาเจ้าบุญลูกเอ้ย
ไป แม่ โดย
เออมาเจ้าเบิ่งข่อย
ซุมข้อยเมื่อก็เจ้าสิบ่ขึ้นมาหุบอีกบ่แม่ใหญ่
เออลูกเอ้ย <laughs> สิ้นบาทคำเท้าเอาให้
อืมสิบ้านคำเฒ่าบ่นี่
เออข่อยไปขายยานางเลยจะเอาให้
อืม
<laughs> ผู้นั้นก็เอาเท้าผู้นี้ก็เอาเท้านุ่งกันนะบาทคำเท้าเดี๋ยวนี้ไปบ่ได้กันไปแห้งได้ชินก็จะเอาให้แฮนได้
เขาเจ้าให้เนาะ
อือบ่แม่นขี้โคยลูกเอ้ย
แม่น
เป็นก็ชอบก็จะเอาให้หันไปหันไปได้อันนี้แห้งได้เองเลยนี่ก็ไม่เท่านี่ก็ไม่เท่าชินนั่นได้ก็จะเอาลูกก็จะเอาไปข้างไทยเนาะสิอึดไปยังเออค่อยทุกข์แท้ๆแต่ไงเดี๋ยวนี้เห็นแค่แน่ที่เจ้าอันนั้นค่อยแล้ว
อืม
พอได้ใช้ได้นั่นเลยลูกเอ้ย
แม่ใหญ่ไปตรวจสุขภาพท่านหมอว่าแนวใดเนาะ
บ่
บ่ได้ตรวจซักยาซื่อๆ
อืม
อืมซักในบ้านเรานี่บ่
พุ่นเด้ทางแบงพุ่น
ทางแบ่ง
เพื่อนอาโกหันเด้
เออ อันนั้นบ่
เจ้าจักหน้าโกแล้วเขาจักอยู่เมื่อเช้าเมื่อเช้านี่ก็เว้าอยู่อาโกหัน
ไผ อาโก
กันหลานเคยแลอาโกหันอาโกบันเชียงบานนั่นเด้เพื่อนหลังใหญ่เนี่ยมันจะบ่เคยเข้าจักเทื่ออาโกหันรู้จักบ่บ่พรบ้านหัวยางดูว่าเมื่อเช้านี่ <laughs> เออมาจักเทื่ออะไรข่อยหาก็มาเทื่อนึงข่อยว่าอาโกหันถามข่อย
อืม อ๋อ เพิ่นว่าว่า อ๋อ
เอาอยู่ไปลูกแล้วซัวกับลูกเฮา
แม่น
ดีกับลูกบ้านเมืองไปพระมันแล้วปะแล้วละครแม่ละครอันนี้อดมนี่
อืม อืม
บ่มีลูกใครแน่ปะก็ดีนุอยู่แต่โตโคโลเฮ็ดชาวก็เฮ็ด
<chuckles>
มีผู้มักผู้ใหม่ก็เอา
แม่น
บ่มีเลยก็อยู่
บ่าวพรก็ได้มอบติบข้าวให้เพิ่นแล้วเนาะบัดนี้บ่าวพรก็สิขอตัวเมือก่อนเด้อนี่เด้อ
เออลูกเออ
ถ้าว่ามีโอกาสครั้งหน้าครั้งไหนก็สิมาเยี่ยมยามอีกครั้ง
เออลูกเออเออลูกเออแห่งดีเลยลูก
โดยโดย <laughs> เออได้ติบข้าวใหม่เลยเนาะ
เออแห่งดีแล้ว
ดีใจหลายเนาะ
เออ
โอเค
เออลูก
อ่าขอตัวเมือก่อนเด้อ
ใหญ่ใส่ตัวนี้เด้อ
ตัวนี้ค่อยป้าแหละ
เออเอาตัวใหม่
เมือก่อนเด้อแม่เด้อ
เออ เออลูกเออ
เอาคนเด้อใหญ่
เออ
เอาละสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวไปก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องทุกคนเอาไว้คลิปหน้าพบกันใหม่ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแชร์บ่าวพรนำเด้อเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องของบ่าวพรเนาะ